นี่คือที่พักของผมเมื่อคืน ตอนนี้ผมอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ แล้วผมกำลังจะไปที่สนามบิน เพราะว่าผมจะบินกลับบ้านที่อเมริกา เพราะว่าเพื่อนสนิทของผมจะแต่งงาน คุณรู้จักเพื่อนคนนี้เพราะว่าเขาเคยมาเที่ยวประเทศไทยและเราทำคลิปด้วยกันตอนที่เราไปเล่นที่สมุย มีใครจำได้ไหม นั่นแหละเขาชื่อเอริก แล้วเอริกจะแต่งงานแล้ว และผมต้องไปที่งานแต่งของเขา และผมจะถ่ายคลิปแบบอัพคลิปงานแต่งงานของเขาด้วย เพราะเขาเป็นเพื่อน ผมทำให้ฟรี แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบไปที่สนามบินและบินไป 20 ชั่วโมงถึงจะ Salt Lake City ลมมันแรงแต่ว่าดูข้างหลัง <laughs> โรงแรมมีเรือโจรสลัด เรือโจรสลัดจริงๆเลย <laughs> เรือโจรสลัดแปลว่าอะไร Pirate ship โอเคดู ป้าไปแล้วใครจะมีเรือโจรสลัด แต่เราไม่มีเวลาแล้ว เราต้องไปที่สนามบิน โอเค ตอนนี้เราถึง Salt Lake City แล้ว พ่อเลี้ยงมารับผม แล้วเราจะรีบกลับไปนอน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตัดผมซื้อชุดสำหรับงานแต่งงาน แล้วหลังจากนั้น เราจะใช้งานแต่งงานและกลับประเทศไทยเลย ผมมาแป๊บเดียวเองเลย2 วัน ตอนนี้มันฤดูหนาว คือมัน1 องศา แล้วผมใส่เสื้อผมใส่กางเกงสั้น และชุดแบบนี้ ผมโคตรหนาวเลย เดี๋ยวไปหาพ่อเลี้ยงโอ้ให้ลมหายใจได้ <laughs> Oh, it's cold. <laughs> อรุณสวัสดิ์ตอนนี้ผมอยู่บ้านของแม่กับพ่อเลี้ยง แล้วก่อนเราเริ่มนะ วันนี้คือผมต้องไปตัดผมซื้อเสื้อเชิ้ตแล้วเตรียมอะไรเยอะแยะเพราะว่าเพื่อนจะแต่งงาน ก่อนผมออกไปผมอยากให้ทุกคนดูข้างนอก คือวันนี้มันสวยงามมากเลยเนี่ยนะครับ นี่คือภูเขาใกล้ๆบ้านเนี่ยสวยงามมากเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาโดรนบินขึ้นและดูกันว่าแถวๆนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนที่ผมกลับมาสำหรับวันคริสต์มาสอากาศมันไม่ดีขนาดนี้เรามองไม่เห็นภูเขา ผมขยับอยู่ไม่ได้ มัน0 องศาข้างนอก <sighs> โอเค แต่คุณเห็นหมู่บ้านแล้ว ตอนนี้เราต้องไปตัดผมและเตรียมสำหรับงานแต่งงาน การขับรถที่อเมริกาพวงมาลัยมันอยู่ซ้ายมือนะครับ ไม่ใช่ขวาเหมือนที่ประเทศไทย และเกือบทั่วโลก คนอเมริกาเราแปลกเนาะ ฉะนั้นตอนนี้ขณะที่ขับผมต้อง ใส่ใจแบบ 100%หรือว่ามันจะมีปัญหาเพราะว่าตรงนี้เราจะขับในถนนในขวาสุด แต่ที่ประเทศไทยจะขับซ้ายใช่ไหม แต่ที่นี่คือตรงกันข้ามเราต้องขับขวา แล้วพวงมาลัยอยู่ซ้ายมันโอ้ เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราถึงร้านตัดผม นี่คือรถโรงเรียน มันจะพาคนไปโรงเรียน <laughs> โอ้ ภูเขาสวยมากจังเลย
Yesterday on Mixer.
On Joe, I think it's really disappointing that Joe's not.
โอเคตัดผมเรียบร้อยแล้ว
I have no questions about that defense at all.
เดี๋ยวเราจะเที่ยวต่อ
My questions are all about that. They have to fix what's happening up front.
เป็นไงบ้าง ดีไหมรอไหมแต่ดูสิ ดูที่ตัดผม
Things wake you up. Like the Eric Berry signing
มันโคตรเท่
just made
She cut my hair เขาตัดผม
Sometimes that wakes you up.
Wow. Okay, let's keep going. เป็นยังไงบ้าง <laughs> หมี แฟนลูกหมีเขาชอบที่จะแกล้งว่าหัวจะล้าน แต่มันไม่ใช่ผมเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กนะ มันสูงมาก โอเคต่อไปนี้ก่อนเราจะไปงานแต่งคือ เราต้องไปซื้อเชิ้ต เอาสีอะไรดีเนาะ โอ้โหมันมีเยอะเกินไปเลือกไม่ถูกกัน เป็นยังไง โอเคไหม ตัดผม เสื้อพร้อม เดี๋ยวเราจะไปงานแต่งงาน เอริกจะแต่งงานและผมบอกเอริกว่าถ้าเข้าใจสำหรับ เที่ยวบิน ค่าเครื่องบิน ผมจะถ่ายคลิป งานแต่งงานให้เขาฟรี ฉะนั้นเข้าใจตั๋วเครื่องบินแล้วผมมาที่นี่ ฉะนั้นที่งานแต่งของเอริก ผมคงจะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะกับกล้อง เพราะว่าผมจะ ถ่ายงานของเขา แต่เรามาชมกันว่างานแต่งงานของเขาเป็นยังไงบ้าง เราจะไปที่งานผมจะอธิบายว่าเขาแต่งงานที่ไหนอะไรนี่นู่นนั่น แล้วหลังจากนั้นผมจะเริ่มถ่ายงานอย่างเดียว Let's do it.
ที่นี่นะครับที่พระวิหารคนที่นับถือศาสนาคริสต์โดยเฉพาะคนที่ชื่อว่ามอร์มอนนะครับ พวกเรามีความเชื่อว่าเราสามารถทำพิธีศาสนาที่จะผนึกเรากับ เป็นภรรยาสามีผนึกกันชั่วนิรันดร์นะครับ คือเราสามารถอยู่กับครอบครัวของเราได้ชั่วนิรันดร์เลย มันเป็นความเชื่อที่พิเศษมากและเป็นสิ่งที่สำคัญมากในความเชื่อของเรา แล้วตอนนี้เพื่อนอยู่ข้างในพวกเขากำลังแต่งงาน แล้วตอนที่พวกเขาออกจากงานแต่งงาน เราจะเริ่มถ่ายคลิป เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายอะไรเรื่องพิธี เพราะว่าเราถือว่ามันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาก และสักวันหนึ่ง ผมกับแฟนจะแต่งงานที่พระวิหาร อาจจะไม่ใช่พระวิหารแห่งนี้ เพราะว่านี่คืออเมริกา แต่สักที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราต้องไปรอเขา ผมโคตรชอบงานแต่งงานแบบนี้ เพราะว่า นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือผมสังเกตเห็นว่างานแต่งงานของคนไทยส่วนมาก คลิปวิดีโอที่พวกเขาถ่ายมันจะแบบเซตทุกสิ่งทุกอย่างแบบโอเคโอเคเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินมาทางนี้หน่อย เดี๋ยวถ่ายภาพปุ๊บโอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แบบพวกเขาเซตแบบ เตรียมเยอะแยะ แต่สไตล์ของ My Mate Nate คือ เราไม่ได้เซตอะไร คือเราทำเหมือนว่าผมไม่อยู่เลย ผมแค่พยายามเก็บบรรยากาศ แล้วแบบแอบถ่ายหน้าตอนที่ยิ้มแอบถ่ายนี่นู่นนั่น แล้วตอนนี้มาดูกันว่างานแต่งงานของฝรั่งในศาสนามอร์มอนเป็นยังไงบ้าง
Step from the boat to the beach, where the Bibles are so out of reach. Ain't nobody gets to be perfect. Love isn't something to purchase. Dive deep, break the surface. Live in Capitola, to the sands of Barcelona. Anywhere that we can go, my people.
แต่งงานมันเสร็จแล้ว ต่อไปนี้เราจะไปที่ปาร์ตี้ที่หลังหรือเรียกว่าอะไร เรียกว่า wedding reception หรือผมคิดว่ามันแปลว่างานเลี้ยง ผมไม่แน่ใจ แต่ในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า wedding reception การอยู่งานแต่งงานของเพื่อนทำให้ผมคิดถึงแฟน แฟนมาที่อเมริกาไม่ได้ครั้งนี้ แต่ สักวันหนึ่งเราจะแต่งงาน เรียบร้อยแล้วนะครับ คือ เดินทางมาถึงบ้าน ปลอดภัยแล้ว มาได้งานแต่งของเพื่อน แล้วคลิปที่เหลือคือ ผมไปเล่นกับพ่อ 2-3 คลิป แล้วสุดท้ายก่อนผมกลับบ้าน ไม่ใช่ก่อนผมกลับประเทศไทย ผมจะ ถ่าย MV ของวงร็อกแท้วงร็อกแท้จากสมัยก่อนแบบ 30-40 ปี แต่สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากทุกคนที่ดูคลิปของ My Mate Nate ขอบคุณมากจริงๆ เจอกันพรุ่งนี้กับคลิปใหม่ สวัสดีครับ
I don't care what we've been through. We never even have to leave this room. I found paradise in you.